เก้ากับเบอร์แปดสีเขียวเบอร์แปดสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก yeah yeah high five high five ใจ ให้ดู high five ไปเลย สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับฝากด้วยนะครับเบอร์สี่เก้าสีชมพูสีเขียวเบอร์แปดนะครับฝากทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววนออกไปด้านนอกนะคะ รถรถนำด้านหน้าค่ะ
อ่ะวนไปเลยครับรถพวกเรานะครับวนไปเลยขอบคุณครับฝากด้วยนะครับสี่เก้านะสีเขียวเบอร์แปดนะครับสีชมพูสี่เก้าดรเอคนระยองผมเองผมเองปุ๊สามบาทติดค่าไฟติดโซล่าติดแบตเตอรี่สามบาทพอนะครับ bye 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 เดิน สวัสดีครับลูกๆนะครับ สวัสดีนะครับชาวอำเภอวังจันทร์ เย็นสบายครับอากาศ แถวนี้มีคนไหมครับ แถวนี้ครับฟังผมหน่อยนะครับ แรงดี แรงกำลังดีแต่ไม่มีคน ชาวสวนยางนะครับได้ยินนะครับชาวสวนยางได้ยินแล้วอย่าลืมนะครับเบอร์สี่สิบเก้า และเบอร์แปดนะครับ พี่น้องชาวอำเภอวังจันทร์นะครับ เบอร์แปดและเบอร์สี่สิบเก้าสีชมพูสี่สิบเก้าครับสีเขียวเบอร์แปดครับ มาหาพวกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับชาวอำเภอวังจันทร์ครับผม ฝากด้วยครับเบอร์สี่สิบเก้าดรเอสุชัชวีนะครับสีเขียวสีเขียวเบอร์แปดนะครับอยู่ตรงนี้เองครับ ฝากด้วยนะครับเบอร์สี่สิบเก้า ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเบอร์สี่สิบเก้านะครับเบอร์แปดครับพวกเราไทยก้าวใหม่ลูกศรสีเหลืองดรเอคือเบอร์สี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าตัวแทนเขตเบอร์แปดนะครับฝากน้องๆด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสี่เก้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ พวกเราไทยก้าวใหม่ครับเบอร์สี่สิบเก้าครับเบอร์สี่สิบเก้าสีเขียวเบอร์แปดนะครับตัวแทนเขตเบอร์แปดนะครับ สีชมพูสี่สิบเก้าสีเขียวเบอร์แปด เบอร์แปด นำการศึกษาให้พวกท่าน นะครับ สันนิสาเบอร์แปดคนนี้เองนะครับ คนนี้เองนะครับสันนิสาเบอร์แปด ให้กำลังใจกันนะครับทุกท่านนะครับพวกเรานะครับไทยก้าวใหม่เบอร์สี่สิบเก้านะครับปาร์ตี้ลิสต์สีชมพูสี่สิบเก้านะครับสีชมพูสี่สิบเก้าสีเขียวเบอร์แปดขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ให้โอกาสพวกเรานะครับดรเอสุชัชวีและผมปุ๊ภานุรักษ์ปุ๊สามบาท ผมจะเอาโซล่ามาติดหลังคาและเอาแบตเตอรี่ไปใช้กันนะครับทุกท่าน
ถึงระดับ ปลดล็อกโรงเรียนให้มีอิสระปลดล็อกครูจากงานธุรการภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง เป็นภาษาที่สามแก้ปัญหายาเสพติดในโรงเรียนชุมชน สร้าง เป็นผู้สร้างเทคโนโลยีปฏิรูปกฎหมายเพื่องานสร้างสรรค์นวัตกรรม รัฐลงทุนเครื่องมือให้ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพใช้ได้จริง สร้างระบบนิเวศการลงทุน สร้างคุณภาพชีวิตให้คนไทย
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับ พวกเราเบอร์สี่สิบเก้า ไทยก้าวใหม่พวกเราเบอร์
ผลักดันกฎหมายเพื่อความปลอดภัยสาธารณะ
สี่สิบเก้านะครับ สีเขียวเบอร์แปดนะครับสีชมพูสี่สิบเก้าฝากทุกท่านด้วยครับ
ตรวจสอบต้นเหตุภัยพิบัติอย่างโปร่งใส ศูนย์รวมเทคโนโลยีแก้ภัยพิบัติไม่ซ้ำซ้อน รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย เอ ไอ และเทคโนโลยีอวกาศ
ฝากทุกท่านนะครับสี่สิบเก้า
สร้างบุคลากรทางการแพทย์ให้เพียงพอ
นะครับ กับเบอร์แปด นะครับฝากทุกท่านนะครับ
สร้างค่านิยมใหม่
สีชมพูนะครับสีชมพู สี่เก้าสีชมพูสี่เก้าดรเอ
ปลูกฝังค่านิยมเด็กไทยมีวินัยไม่โกง
สุชัชวีสี่เก้า นะครับ สีเขียวเบอร์แปดนะครับฝากน้องๆด้วยนะครับ
เปิดเผยข้อมูลรัฐเข้าถึงง่าย
พวกเรานะครับ พวกเราตัวจริงเสียงจริงนะครับ
แบบเรียลไทม์ ใช้บล็อกเชนเอ
ค่าไฟสาม
ไอ
บาทจริงๆไม่ได้โกหกเพราะเราติดโซล่ากับแบตเตอรี่
ป้องกันทุจริตการจัดซื้อจัดจ้าง สร้างระบบราชการอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ
ไม่ต้องไปพึ่งไฟรัฐนะครับไฟรัฐจะเหลือนิดเดียว เราทำกันเองได้นะครับ ผมไม่ต้องแก้กฎหมาย ผมเป็นวิศวกรไฟฟ้า ผมวิศวกรทำพลังงานตัวจริงเสียงจริงครับจากต่างประเทศ สวัสดีครับ ชาวอำเภอวังจันทร์นะครับ พวกเรานะครับพรรคไทยก้าวใหม่ เบอร์ สี่สิบเก้า เบอร์ แปด ครับ เห็นสีเหลืองสดใส เห็นลูกธนูสีเหลืองสดใส นั่นคือพรรคไทยก้าวใหม่ ดรเอสุชัชวี และผมภานุรัตน์ดำรงไทย ผู้บอกผู้อหังกาประกาศว่า ค่าไฟติดโซล่าและแบตเตอรี่ สาม บาท ตัวจริงอยู่ที่นี่ครับ ได้เลยครับเนี่ยหลังคาว่างๆเก็บไว้ทำไมนะครับ ติดโซล่าไม่มีตังค์เราก็ติดให้นะครับ เอาเงินจากไหนเอกชนก็พร้อมลงทุนนะครับ เยอะแยะนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ เบอร์ สี่สิบเก้า สีเหลืองเบอร์ แปด เห็นสีเหลืองสวยๆ ตัวจริงสวยกว่า อยากมาถ่ายรูป อยากเห็นตัวจริงมานี่เลยครับนะครับ นี่นี่นี่ขนาดวันนี้ไม่แต่งหน้ายังสวยขนาดนี้นะครับโธ่ อยากเจอตัวจริง นี่เลยครับ หลังเลยข้างหลังเลยนะนี่ตัวจริงนะนี่น้องดูไว้เลยนี่ตัวจริงคนนี้เลย นี่ค่าไฟสามบาทนี่เลยตัวจริงนะครับขายดีๆนะครับ โอ้นี่บ้านพักเนาะ ฝากด้วยนะครับเบอร์สี่สิบเก้านะครับเบอร์แปดเบอร์แปดเนี่ยตัวจริงสีเหลืองคนนี้เลยตัวจริงเนี่ยกำลังยืนอยู่ นะครับทุกท่านฝากด้วยนะครับชาวอำเภอวังจันทร์ สีชมพูสี่สิบเก้านะครับสีชมพูสี่สิบเก้า ฝากด้วยนะครับทุกท่าน เลือกเบอร์แปดแล้วเลือกเบอร์สี่เก้าด้วยนะครับ
เมื่อกี้นี่ลุ ร่วง
ไม่มันต้องเมื่อกี้ต้องขอให้เขาที่เป็น
ถูกไหม
ถุงแล้วก็ห้อย
ไม่ทัน <laughs> ไปนั่งทำไอ้เนี่ยทำป้ายให้เขา
อ๋อ แล้วสุดที่ยังเขตยังเขตเขตสี่อยู่ใช่ไหมไม่ได้เขตสามยังไม่ได้เขตสามใช่ไหม
นี่เขตสี่
อ๋อแต่เราจะไปเขตสามใช่ไหม
จะไปเขตสามไปแกลง
อ๋อก็เลยต้อง ติดให้เรียบร้อยใช่ไหมก็เลยต้องติดให้เรียบร้อย
อ่า นี่เราอยู่เขตสี่อยู่
เดี๋ยวเรา จะไป ติดตามการ ช่วยหาเสียง ของคุณปุ๊ สามบาท ที่เขตสามนะครับจังหวัดระยองครับ จากที่เมื่อเช้านะครับต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามดูเรานะครับ เมื่อเช้าเป็นเขตสี่นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปลุยเขตสามกันครับมาดูกันว่า
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์สี่สิบเก้าเบอร์แปดขอบคุณสี่เก้านะครับขอสี่สิบเก้ากับเบอร์แปดนะครับฝากด้วยนะครับทุกท่าน
จะได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนมากน้อยอย่างไรนะครับครับ
ฝากทุกท่านนะครับในโรงพยาบาลวังจันทร์นะครับเบอร์สี่สิบเก้าสีชมพูสี่เก้าครับสีเหลืองเบอร์แปดเท่านั้นนะครับ ดรเอคนระยองนะครับคนระยองต้องเข้าไปเป็นนายกสักทีนะครับ สวัสดีครับคนระยองนะครับชาวระยองทั้งหลาย สี่สิบเก้ากับเบอร์แปดเขียวแปด ชมพูสี่สิบเก้าโอ้โหนี่เขาตั้งเขตแล้วเนี่ยใช่ไหมพี่ อ๋อนี่ครับเขตนี้เขตนี้นะครับจำไว้เลยนะครับเบอร์แปดอยู่ไหนโอ้อยากจะไปกาตอนนี้เลย แหมให้เลือกตั้งล่วงหน้าผมจะไปกาวันนี้เลยนะครับกับสี่สิบเก้านะครับทุกท่าน อ๋อครับ อ๋อสัญญาครับ สวัสดีทุกท่านนะครับคนนี้ตัวจริงเสียงจริงเห็นรูปสวยๆสีเหลืองธนูสีเหลืองตัวจริงอยู่นี่ครับสันนิสาเบอร์แปด พรรคไทยไก่ พรรคไทยก้าวใหม่สีชมพูเบอร์อะไรเบอร์สี่สิบเก้าครับดรเอและผม ผมเห็นหลังคาว่างไม่ได้ผมต้องเอาโซล่ามาติดและเอาแบตเตอรี่มาติดนะครับไม่จำเป็นเลยครับไฟหลวงใช้ได้แต่เหลือนิดเดียวเราทำไฟใช้เองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับฝากเบอร์สี่สิบเก้ากับเบอร์แปดครับคุณยายครับขอบคุณมากครับคุณยายครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากด้วยนะครับสันนิสาเบอร์แปด นะครับสันนิสาเบอร์แปดไทยก้าวใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ เจ๊หมวยครับเจ๊หมวยขอบคุณมากครับเจ๊หมวยสวัสดีครับเบอร์แปดนะครับสี่สิบเก้าด้วยนะสีชมพูสี่สิบเก้านะครับเจ๊หมวยขอบคุณครับขอบคุณเจ๊หมวยครับสวัสดีนะครับร้านนำชัยข้าวมันไก่นะครับขอบคุณนะครับ ครับ สี่สิบเก้านะครับกับเบอร์แปดนะครับพวกเรามาหาแล้วนะครับพวกเราเยี่ยมเยือน ใครบอกวังจันทร์ไม่น่าอยู่ผมมาผมยังอยากอยู่เลย นะครับแต่ผมขออนุญาตเอาโซล่ามาติดกับแบตเตอรี่มาติดก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ไทยก้าวใหม่ของเราดรเอคนระยองนะครับ เบอร์ สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็สีเขียวเบอร์ แปด ขอบพระคุณมาก ถูกต้องนะครับคุณลุงขอบพระคุณ สี่สิบเก้า ขอบคุณคุณลุงครับ โอ้ยเป็นเป็นปลื้มมากคุณลุงโรงเรียนนะครับ สี่สิบเก้า นะครับเบอร์แปดนะครับเขตเบอร์แปดขอบคุณมากเลยครับ ขอบขอบคุณจริงๆครับชื่นใจมากเลยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับดีใจฮะมาแล้ว ชาววังจันทร์นะครับ พวกเรานะครับ พวกเราสันนิสาเบอร์แปดนะครับ แล้วก็สีชมพูเบอร์สี่สิบเก้าค่าไฟสามบาททำยังไง ผมจะกลับมาติดโซล่าและแบตเตอรี่ จะเหลือไฟหลวงนิดเดียว พี่เอนะครับ ผมปุ๊เพื่อนรักพี่เอตัวจริงครับ ผมนี่แหละปุ๊เพื่อนรักพี่เอผมเรียนลาดกระบังด้วยกัน และผมบอกเลยว่าหลังคาพวกนี้ติดโซล่าไม่ต้องจ่ายตังค์และติดแบตเตอรี่ย้ายได้หมด ผมคือผู้เชี่ยวชาญพลังงานของโลกผมกลับมาเมืองไทย ฝากคุณลุงด้วยครับดรเอลูกหลานคนเลยนะครับเราเอาจริงฝากท่านด้วย นะครับ ชาววังจันทร์ ใช่จะต้องเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนวังจันทร์ให้เป็นพลังงานสะอาด และไม่ต้องลงทุน ผมไม่ได้โกหก ผมไม่แก้กฎหมายใช่เลย ดรเอครับเพื่อนผมวิศวะรัฐบาลรุ่นเดียวกันครับ ผมเรียนกับเอมา ครับ
วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม
ขอบคุณไปเลยครับขอบคุณมากครับทุกท่านขอบคุณมากครับชาววังจันทร์นะ สี่สิบเก้าจริงๆช่วยๆกันกระจายเสียงครับแล้วผมจะส่งคลิปมาให้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านชาววังจันทร์นะครับผมปุ๊สามบาทหรือปุ๊พานุรัตน์นะครับเขาเรียกกันว่าปุ๊สามบาทจำไว้เลยไอ้ปุ๊สามบาทนี่แหละนะครับไม่ได้มีไม่ได้มีดีแต่หน้าตานะครับมีความรู้มาด้วย นะครับเพื่อนรักดรเอ รู้ไหมครับสมัยก่อนมีคนถามว่าเรียนกับดรเออะไรเอเรียนเก่งกว่าผม เอเรียนสูงกว่าผมอย่างเดียวสู้ผมไม่ได้เรื่องหน้าตา นะครับ อย่างเดียวผมยอมไม่ได้เรื่องหน้าตามีคนถามว่ามีลูกไปดูนะฮะ manager manager ออนไลน์จะเห็นลูกผมกับเอ มีคนถามว่าทำไมสมัยก่อนไม่ไปเป็นดาราเสียดายพี่บอยไม่มาเจอไม่งั้นนะติ๊กเจษฎาภรณ์ไม่ได้เกิด โอ้โหไม่งั้นนะป่านนี้ผมไม่ไปหาเสียงแล้วนะครับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ไม่ได้เกิด นะครับแต่ยังไงสนับสนุนเพื่อนผมนะครับเพื่อนรักผมดรเอและผมเอง ไม่ได้พูดโกหกครับหลังคาพวกนี้เราสามารถติดโซล่าได้และแบตเตอรี่มันถูก นะครับ จ่ายแพงกว่าทำไมและไม่ต้องแก้กฎหมายไม่ต้องใครบอกว่าใครเขาจะแก้กฎหมายแก้ไปผมเป็นวิศวกรผมมาติดเอง และใต้วังจันทร์มันเป็นหินร้อนหินร้อนเราเอามาทำโรงไฟฟ้าได้ ผมดันเป็นคนเดียวในไทยที่รู้อะพี่หลี ไม่รู้จะทำยังไงพูดไปไม่มีใครผมต้องมาหาเพื่อนรักเนี่ย นะครับฝากด้วยนะครับชาวระยองระยองที่นะครับ วังจันทร์ต้องวังจันทร์ต้องปังกว่าเดิม ผมเป็นวิศวกรทำงานที่ฮิวสตันอินโดนีเซีย แองโกลามานะครับ ระยองระยองผมเป็นคนเจาะน้ำมันในอ่าวไทยครับระยองในเขตอุตสาหกรรมแบบเดิมๆต่อไปครับระยองนี้ต้องกลายเป็นระยองฮะ นะครับระยองฮะจะต้องกลายเป็นเทคโนโลยีใหม่ระยองที่ต้องหมดไประยองฮะต้องมาครับผมโอ้สามบาทเท่านั้นครับ ขอบคุณครับโอ้สามบาทนะเอ๊ ปีนี้ปีปีนี้เอาไปสามบาทก่อนนะครับสี่ปีข้างหน้าเอาไปเลยปุ๊สามสลึงนะครับค่าไฟถูกลงไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบ